Oh, mein Schatzi. Sawadika. Was bist du?
สวัสดีค่ะ มามื้อนี้
โอ้
เทิงร่มนี่ เข้าป่าอีกแล้ว เพิ่งเข้ามาฮอดกับโชคดีเลยค่ะ โชคดี เบิ่ง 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 เบิ่ง
โอ้
ให้เบิ่งนะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง ดอกใหญ่งามส่ำใด
เออ
เดี๋ยวเด้อ อย่าเพิ่งเก็บ <laughs> นะ
Da, da.
Ja, soll ich ein bisschen zeigen?
Ja.
เบิ่งได้อค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เบิ่งค่ะ เพิ่นอยู่จังได๋ เนี่ย พวกมา
Oh, schöner Steinpilz, ja.
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดผึ้งหวาน 2-3 วัน ฝนไม่ตกมันก็เลยแห้งดีมากเลย เนี่ย
สวย โอ้ der ist aber hübsch.
ดูค่ะ
Oh.
ดูขาเขาจะใหญ่ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยเหมือนกับเนื้อเลย โอ้ย เว้าแล้ว <laughs> อดบ่ได้ <laughs> อดไม่ได้ โอ้ย ว่าแต่ ว่าแต่
Oh.
เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง
Oh, der ist aber sehr schön.
ขาเพิ่น ว่าแต่
Ja.
อดไม่ได้ค่ะ
Oh, ist der schön.
เอ้า คือเป็นจังซี่ล่ะอีพ่อ ไอปีเซียน ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ ได้ อ่ะ
Der ist aber สวย
นะ
Und ไม่มีแมง
ดูสิ
ne? ไม่มี ไม่มี
ตัดออกแล้วค่ะ
Oh, ไม่มี
Ein bisschen แมง und dann hab ich schon geschnitten.
Ja.
So.
Oh, der riecht auch gut, ne? Der riecht aber gut, der.
Ja,
Der ist aber schön.
ดูค่ะ งามเนาะ โอ้ย <laughs> สิบ่ได้แกงอีกบ่มื้อนี้เนาะ
Hom, hom, hom.
Und noch ein, bitte zeigen.
Oh, da noch, da noch einer. Oh.
เบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ย เป็นอย่างบุญ เบิ่ง เบิ่งเพิ่น อ่ะ เป็นจังไดเนาะนี่เนาะ อ่ะ บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อค่ะ โอ้ย เขาค่อนข้างที่จะ โอ้ย อึ๊บ
Oh. Oh.
อ๋อ
Ui,
ตัดเขาออก
Oh.
Sie muss schneiden vor. โอ้ย Sie ein bisschen.
Ja, aber jetzt schon gut bald nachher. Du weißt das ja.
ตัดเขาออก ถ้าเกิดมันไอ้นั่นเนี่ยจะมี ถ้าเกิดเขาอย่างนี้เนี่ยเขาจะมีหนอนตัวเล็กๆนะคะ นี่ไม่ได้ ไม่ได้ เนี่ย ดอกได้อยู่ เนี่ย
Oh.
ดอกได้ ดอกได้ อ่ะ ให้เขาเกิด ให้เขาเกิด เออ ค่ะ
Sehr schön, ne? Sehr schön, ja.
<laughs>
Hast du Kamera noch an oder wie?
Ja.
Ja ดูค่ะ นี้ดอกนี้ได้ ขาแข็งแรง ขาแข็งแรง ไม่มีหนอน Guck mal.
Ja, sehr schön.
Ja,
Ja.
guck mal. อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
Sehr schön. Ja.
ยิ่งแกงสดๆอุ้ยหอมแบบยำกรุบกรับกรุบกรับอยู่แล้ว เบิ้งเนี่ย
Mhm.
งามเลยเนาะ
Sehr schön.
อุ้ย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 
Mhm.
แมงมุม ไม่กิน ไม่กินแมงมุม <laughs> นะ
Na.
Guck mal. Schön นะ
Ja.
Ja. Gut นะ เนี่ย ตรงชายป่าค่ะ มันจะ ถ้าเกิดตรงไหนแล้วมันจะเกิดทุกปีเลยเนาะ เนาะ ชัดสินะ
Ja.
Jeden Jahr นะ Aber letztes Jahr
Ja, war
wir war nicht, wir war in Thailand นะ
schön. Ja. Ja, aber den nicht, ja.
ปีที่แล้วไม่ได้เก็บค่ะ ปีที่แล้วอยู่เมืองไทย
Ja.
เอา อีกครับไทยนะ ท่านจูโอดูค่ะดู
Mm, Schau mal den Fuß an. Oh, sehr schön.
ดู
Mm.
อย่างงามเลยเนาะ โอ้ย ชื่นใจเนาะเนี่ย ชื่นกุด โอ้ย ไอปีเสียนค่ะดู
Ja,
มัน ถ้าอย่างนี้ มันต้องเอาออกค่ะ
ja, jetzt ist besser.
เพราะว่าถ้าเกิดไอ้นั่น มันจะเป็นหนอนเห็ดเนาะ ตัวเล็กๆนะ ตัวเล็กๆนะ จะต้องตัดออก เห็นไหม
Jetzt geht er. Nur ein bisschen. Jetzt hast du ihn aber, ne?
เนี่ย ถูกไหม
Jetzt hast du ihn aber.
ดูค่ะ งามเนาะ
Oh. Sehr schön.
ชูน
Ja.
เนี่ย เพิ่งเข้ามาค่ะ เพิ่งเข้ามาถึง โชคดีพอดีเลยเนาะ โอเค Da hab ich gesehen. Hast du gesehen? Da.
Noch nicht, ich hab hier ein
Weiter, weiter.
bisschen lauter, Schatzi.
Ja.
Ah, hier, da kommt er hier raus, jetzt hier vorne.
<laughs> ฮะ โอ้ย อันนี้คุณผู้ชายเห็นค่ะ ขึ้นมา โอ้ย แต่เขาแก่แล้ว ไม่เอาค่ะ แก่แล้ว นัวไส้กันเขาแก่แล้วค่ะ
Ja,
เขา นี่ปล่อยให้เขาเป็น
ja. Mach einmal, kipp ihn mal um so.
เนี่ย โอ้ย
Ja, der ist
เนี่ย เสียดายเนาะ เราแต่ด้าคุกมา
der,
ท่านสุวัยค่ะ ค่ะ
ah, da hinten, ganz groß.
อย่า นี่ค่ะ เนี่ย มองจากไกลๆ
Ja, ja.
Vorsichtig นะ
Ja.
ต้องใช้สิ
Ich komme. <clears throat> Bisschen sprechen laut, Schatzi.
อย่าพูดมา ดูค่ะ ดู เนี่ย ถ้ามองมาแต่ไกล มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ย
Oh ja, ja, ne?
<laughs>
Ja, ja.
จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
Oh.
ดอกไม่รู้จะได้ไหมนี่ พุ่งมา
Ja.
Aber ich muss nachher
Ja.
หั่น
Ja.
โอ้ น่าจะได้ เราก็กลัวมันมีหนอนมีอะไรอะเนาะอีค่ะ คุกมา คุกมา
โอ้สวย
ดูค่ะ ดู
สวยสวย
อันนี้ได้ เนี่ย ดู สมบูรณ์แข็งแรงเลย เออ ไร้แมลงหวี่แมลงวัน <laughs> ปลูกมา
Mhm.
งามเนาะ ปลูกมา ชูนนะ
Ja.
ชูน ชูน
Der ist aber schön.
ปลูกมา
Ja.
ค่ะ
Der
พอดีพวกทากพวกหอย ทากหอยอะไรเขาก็เร็วกว่าคนน่ะเนาะเออ เจ้าของป่า มาขอค่ะ เจ้าของป่า ฮุกมา ชูน
Mm.
ใช่เถอะอาบะชูน
Ja, da ist schon.
ชูนอ่ะ
Ja.
กินหมดแล้ว
Mal den Korb nochmal, den Korb.
หอย ทากกินหมดแล้ว
Den Korb nochmal.
มา
Oh, der Korb ist ja schon fast voll.
ดูค่ะ ดู โอ้ยอย่างงามเลย โอ้ย เบิงค่ะ เบิง
Mm.
โอเค มาไปพรีเซนเผาเสร็จชาติมุจะเอาขั้นชวนเห็นนะ พูดนะ
Ja.
เดี๋ยวมา ดูต่อไปนะคะ
Na, Schatzi. Mm.
ว่าจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวจะหาเห็ดมันปูต่อค่ะ เห็ดมันปู
Schatzi,
วันนี้เดินสะดวกค่ะฝนไม่ตก
Schatzi.
แต่ว่าเมื่อเช้าฝนตกปรอยๆ ฝนตกลิ่น เงียบๆก็เลยเอาร่มมานำ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเดินต่อเนาะ โอเค Bis dann นะ
Ja.